สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในเวอร์ชัน 2020 นะครับ ใครที่ตามกันตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับ ก็เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ วันนี้เราจะมาจบกันด้วยการเอา line hatch มาใส่ ก็ตามที่รับปากกันไว้นะครับ เป็น line span tile นะ ใครไม่มีไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยว ไปโหลดใต้ลิงก์วิดีโอใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube ตอนนี้ที่รับชม ในส่วนของไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมก็ น้องๆเข้าไปดูนะ ตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมอย่าลืมไปโหลดไปใช้งานกัน เหมือนเดิมนะในแบบฝึกหัดตัวนี้เราก็จะมีตัวแบบแปลน ให้นะครับ แล้วก็มีโมเดลนะครับ มีประตูประตูก็คือไอ้พวกนี้ นะครับ ตั้งแต่ตอนที่แล้วแหละนะครับ ไม่ได้เอาออกเอาให้เหมือนเดิม แล้วก็มีวันนี้แถมด้วยเป็นลาย hatch line span tile ก็คือตัวนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันก่อนเลยนะครับ ใครที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ไปที่ Top View นี่นะครับผมตั้งแต่ตอนที่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันการทำ flat short และการเอาบล็อกงานหลายๆตัวเข้ามาไว้ในตัวโปรแกรม แล้วเวลาเราจะใส่ลวดลาย hatch ใส่ pattern เข้าไป มันมีข้อควรระวังอยู่ นะครับ บางคนไปทำเนี่ยเครื่อง hang เลยก็มีนะ เดี๋ยวมาไปด้วยกันนะครับ ไปทีละ step กัน ผมจะให้ดูตัวอย่างก่อน ด้านบนนี้นะฮะ อันเนี้ย น้องๆเพื่อนๆ ทราบกันดีอยู่แล้ว อันนี้ไม่ยากนะครับ เอาลวดลาย hatch เพียงด้านเดียวทิศทางเดียวนะมาใส่ก็จบแล้ว แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Top View อันนี้มันจะมีผลในเรื่องของการปรับแต่งองศาของ hatch ตัวนั้นด้วยนะครับอ่ะไปดูกันก่อนเลยก่อนอื่นนะครับ ลวดลาย span tile มันอยู่ที่ไหน ในชุดของเวอร์ชัน2020 อันนี้ผมใส่ไว้ให้ ผมแยกไว้ให้นะฮะ คืออันนี้เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ก่อน เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงไอตัว span tile ผมมีให้อยู่ใน line hatch แต่ว่าถ้าใครสั่งซื้อเป็นชุดเวอร์ชัน2020 ไปแล้วไม่มี ใน Shopee นะครับ ก็จะเป็นชุดเวอร์ชัน2020 จะเป็นชุดพวกนี้ อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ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  2020 เนี่ย ชุดนี้นะฮะ ใครที่สั่งซื้อไปตั้งแต่คอร์สเรียนที่ผ่านมานะครับ แล้ว ไม่มี hatch คือ hatch เนี่ยผมจะให้เอาไว้อยู่ในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ HATCH มันจะเป็นไอไฟล์ต่างหากอยู่แล้วนะครับ ทุกเวอร์ชันทุกเวอร์ชันจะมี 2016 มี 2018 มีนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นคอร์สพื้นฐานนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ 19 อันนี้ก็มีนะครับผมอ่ะก็สรุปใครที่สั่งซื้อไปนะครับ จะมีไปดูใน Line Hatch แล้วควรแยกไอตัว span tile เนี่ยออกมาต่างหาก ถ้าจะใช้งานนะครับ ควรแยกออกมาต่างหากถ้าจะใช้งานนะฮะเพราะว่าการติดตั้งในลักษณะที่ผมจะสอนเนี่ย อันนี้จะเอาเฉพาะตัวที่จะใช้งานเข้ามาใช้งาน เพราะว่ามันจะไม่หนักเครื่องมากนักนะครับผมชุดวิดีโอการเรียนการสอนน้องๆเข้าไปดูได้ในทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee อันนี้ไหนๆเข้ามาแล้วก็ฝากด้วยเลยกันนะครับผมใครที่อยากจะอุดหนุนนะฮะเข้าไปดูได้ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ใครหาไม่เจอก็ทักผมมาแล้วกัน หนังสือก็มีจำหน่ายตามนี้นะครับผมเข้าไปดูได้เนาะอ่ะโอเค นะครับ อย่าลืมนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการแยกแยกอย่างไร อันดับแรกเนี่ยน้องๆเข้าไปดูตรงนี้ก่อนใน Line Hatch ผมจะมีตัว hatch span tile ตัวนี้มีอยู่ 2 ตัวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมเอาไว้ในลิงก์ให้แล้วกันใครที่ตามแบบฝึกหัดตัวนี้อยู่ก็โหลดได้เลย แต่ใครที่มีชุดวิดีโอการเรียนการสอนนะครับไปดูตรงนี้นิดนึง ก็คือจะเอาแค่ตัว span tile เนี่ยนะฮะลายที่ต้องการใช้งานมากกว่านะเอาเป็นว่าลายที่ต้องการใช้งาน ใครต้องการใช้งาน ลายไหนก็เอาแล้วกัน มันจะมีอยู่2ตัวเนี่ยที่ผมชอบเอาไปไว้ใช้งานนะครับ คือคลิกที่ 2 ตัวนี้นะ นี่นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ Copy เขา นะครับ จากนั้นก็มาแยกนะครับ ชื่อว่า เป็น new นะฮะแล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะ ตั้งชื่อใหม่ผมจะใช้เป็นชื่อนี้นะฮะ นี่นะครับ HATCH/ST เนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงนี้ แยกไว้ทำไมต้องแยกไว้ เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวจะรู้คำตอบต้องแยกไว้แบบนี้นะครับผมโอเค ผมปิดออกไปนะครับ ทีนี้เมื่อเราไปดูในไฟล์ของเรา อันนี้ผมจะปิดก่อนนะ ผมจะปิดเป็น2ผมจะเปลี่ยนเป็น 2D wireframe นะครับผมทีนี้ดูนะครับ อันนี้ควรปรับแต่งน้องๆควรปรับแต่งวิธีการปรับแต่งนะครับ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเรา flat shot มาก็จะเป็นแบบนี้ ใครที่งงก็ตามไปดูตอนที่ผ่านมาแล้วกัน ผมจะสร้างเส้น เป็นเส้นล่าง ประมาณว่าทำเป็นเส้น base point แล้วกัน เป็นระนาบนะ จะสร้างเป็นระนาบนะครับผมก็น่าจะแตะที่สัก center ระเบิดก่อน ผมระเบิดชิ้นงานก่อน นะครับ ไปที่ export นะครับ จากนั้นก็สร้างเส้น ล่างเรเนี่ยนะฮะ แตะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ลากมา ปัง เดี๋ยวนะผมขอดูนิดนึงทำไม Object Snap ผมเปิด full function เลย โอเคไป นะครับผมแล้วผมก็จะทำการ move เขาลงมานะครับ ใครที่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกัน เดี๋ยวนะทำไมผมหาตัว center ไม่เจอ อ๋อโอเคโอเคโอเค อันนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ center นะครับ แค่เป็นจุด tag คือเส้น center เนี่ย มันจะขึ้นเป็นเส้นที่ถูกระบุไว้ นะครับ มันจะถูกระบุตามเงื่อนไขของมัน อย่างเช่นถ้าเลื่อนมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมี center อยู่แบบนี้ แต่น้องๆต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะ Object Snap Tagging เมื่อกี้ไม่ได้เปิดใช่ไหมครับ แล้วก็ลากลงมาติ๊กไปตรงนี้ Space Bar นะ แตะตรงไหนก็แตะลงมาโลดนะครับนี่ฮะ นะครับผมแปลงไปโอเคผมลบเส้นนี้ออกไปนะครับก็ให้มันอยู่ในระดับนี้ทีนี้มาดูก่อนทิศทางอันนี้ใครอยากจะปรับแต่งตรงนี้ก็ปรับแต่งได้เลยนะครับทำการลบเช่นชุดนี้ไม่เอาก็ delete ออกไปเป็นแบบนี้นะครับทำออกมาเป็นแบบนี้ ตัวนี้ไม่เอาก็อยากจะดันมันเข้าไปเป็นลักษณะแบบเป็นเส้นตรงก็สามารถทำได้นะครับโดยใช้ fillet นี่นะครับกดปุ่ม shift ค้างไว้เอาไม่ใช่สิ extension นี่นะครับแล้วก็คลิกขวาต่อเส้นเลย จริงๆก็ต่อไปแบบนี้นะนี่ฮะมันจะต่อมาเป็นแบบนี้ไอ้เส้นนี้ก็ต่อไปเป็นแบบนี้นะครับแล้วแต่เราต้องการจะ ใช้งานประมาณไหนก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้นะครับ ผม Ctrl Z นิดนึง นะ Ctrl Z แป่งอันนี้ผมจะต่อเข้าไปตรงนี้เฉยๆแล้วตรงนี้ผมจะตัด ตัดออกไหม ตัดออกนะผมจะตัดออกโอเคไปที่ extend คลิกจุดนี้คลิกขวาต่อแค่เส้นนี้นะครับแป่งนะครับ อันนี้ไปตัดรุ่นเข้า เนี่ยรุ่นเข้าแบบนี้แล้วผมก็จะต่อตรงจุดนี้ฮะ นี่นะครับ ผมจะลากไปที่ตรงจุดนี้ นี่นะครับ space bar ไป เนี่ยครับผมจะได้เป็นเส้นนี้ขึ้นมาจากนั้นผมจะทำการต่อเส้น นี่นะออกมาเป็นแบบนี้ไว้นี่นะครับ ประมาณนี้นะ จากนั้นทิศทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นตรง ผมลากมาเลยลากมาถึงจุดนี้ น้องใช้หลักการนี้ทำเหมือนกันได้นะครับทำเหมือนกันได้ก็ไปที่ลายธรรมดานี่แหละลากมันมาที่ตรงนี้ แป่งที่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ออกไป ล่นเข้ามาแป่งแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ extend แป่งเข้าไปให้อันนี้ก็แป่งเข้าไปให้แบบนี้เรียบร้อย ทีนี้ทำการเชื่อมเส้นด้านบนทำการเชื่อมเส้นด้านบนก็ไปที่ fillet กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับคลิก1 2นี่นะครับ space bar ชิปค้างไว้1 2เป็นแบบนี้ทีนี้จุดนี้สำคัญนะครับน้องๆเวลาน้องๆจะทำลวดลาย hatch ควรจะนะครับควรจะใช้ลวดใช้ตัวที่คือถ้ามันมีบล็อกเยอะๆมันมีการเอาบล็อกมาโน่นนี่นั่นเยอะๆ hatch เนี่ยมันจะประมวลผลนะมันประมวลผลมันเหมือนกับไปหาไล่ดูข้อมูลอะไรต่างๆดังนั้นถ้ามันมีอุปกรณ์เยอะๆเนี่ยนะครับ hatch เนี่ยมันจะทำให้เครื่อง hang ได้ นะครับถ้าดูท่าไม่ดีก็ escape ออกไปก่อนนะครับผมทีนี้ผมจะใส่เข้าไปเลยวิธีการใส่ผมก็จะเลือกใช้นะครับ isolate object อันเนี้ยสอนไปแล้วนะอันนี้สอนไปแล้วในบทที่2ของคอร์ส Basic พื้นฐานนะครับผม ก็ไปที่ 1 2 3 4 คลิกขวามันจะเหลือเฉพาะช่องนี้ขึ้นมานะฮะ จากนั้นเราจะเอา hatch มาใส่ที่ตรงนี้นะครับ มาใส่ที่ตรงนี้อ่ะก่อนอื่นไปดูกันก่อนเลย เวลาโหลด hatch ทำจังได นะครับผมไปที่ option ใครที่อยู่ในหน้าจอโมเดลสีดำนี่ก็คลิกขวา ถ้าใครคลิกขวาแบบเร็วๆเนี่ย บางครั้งมันจะไป repeat คำสั่งล่าสุดให้คลิกขวา จะคลิกคลิกคลิกอยู่เลยคลิกขวาแบบหน่วงๆนะถ้ามันเป็นแบบนี้ก็จะไปที่ option ได้นะครับผม ไปที่ไฟล์ นะครับ ไปที่หัวข้อตรงนี้ฮะ support นี่นะครับผม จากนั้นก็กด browse นะครับนะฮะกด browse หา นะครับ กด browser นี่แหละหา แล้วก็ไปที่ใครเก็บมันไว้ตรงไหนก็ไป ผมเก็บไว้ที่ตรงนี้ ผมก็จะเอามาที่ อยู่ไหนวะเวอร์ชัน2020 ผมมี 2020 ตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะก็ไปตรง 2D นะครับ แบบฝึกหัด hatch ตัวนี้ฮะ กดตรงนี้นะฮะ แล้วกด โอเคเลยนะครับ เมื่อกดโอเคเสร็จปุ๊บ มันก็จะ เด้งเข้ามานะครับ มันจะมี hatch ใส่เข้ามา พอ hatch ใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงหัวข้อนี้นะ นี่นะฮะ ตรงหัวข้อนี้นะฮะ กด apply กดโอเคไป นะครับ ก็ไปที่ draw hatch ในตัวที่ผมให้ดูเนี่ย ผมมีแค่ 2 ตัวนะ น้องๆ ผมมีแค่ 2 ตัว ผมไม่ได้เอามาหมดนะครับผม ถ้าใครเอามาหมดก็ ลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไปที่ span tile SP SP ตัว P อยู่ไส นี่นะครับ SP M N O P Q R S P span tile ที่ไหนวะทำไมหายากจัง เอ๊ะทำไมหาไม่เจอ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเนี่ยเอ้า เมื่อกี้เหมือนก็เห็นอยู่เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตามอยู่ใกล้ตรงนี้โอเค โอเค เจอแล้ว นี่ฮะ span tile นี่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 คลิกไปก่อน ตัวนี้ส่วนใหญ่ผม test ที่จุด2นะครับ กด enter ไป นะฮะ วางลงก่อน นะครับ เลื่อนลงมาดูก่อน เลื่อนลงมาดูก่อนนะครับ เลื่อนลงมาดูที่ตรงนี้ นะฮะ จากนั้นก็กด enter ไปหนึ่งครั้งโบะเขาให้ สักครู่นะครับ สักครู่นะ ใครที่ใครของใครที่มันยังรู้สึกหนึ่งน่วงอยู่ไม่เป็นไร จากนั้นกด enter ไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะออกไปเป็นแบบนี้ก่อน นี่ฮะไอ้ลายนี้จะเป็นแบบนี้ โอเค จากนั้นค่อยเปิดตัวนี้ขึ้นมา N นะครับ นี่ฮะ จะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าคลิกเข้าไปที่ตัวเขานะครับ ถ้าเปลี่ยนนะ ถ้าเปลี่ยนเป็น จุด18อ่ะจุด18สินะครับกด enter ไปนี่ฮะมันก็จะเล็กลงแล้วแต่นะแล้วแต่เพื่อนๆน้องๆต้องการนะครับชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นผมเอาจุด18นะครับหรือใครต้องการจุด2ก็ใส่เข้าไป ที่เหลือก็ทำตามเงื่อนไขนี้นะครับอย่าลืมนะครับควรจะขีดเส้นแบบนี้ก่อนนะขีดเส้นแบบนี้ก่อนแล้วค่อยใส่นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูปัญหาอีกตัวหนึ่งที่จะเจอนะครับหลังจากเอา span tie มาใส่นี่ครับตัวด้านตัว top เนี่ยอันนี้จะเป็นในเรื่องขององศาอ่ะเดี๋ยวผมจะ explode ก่อนนะ explode กันก่อนนะครับนี่นะฮะ explode กันไป จากนั้นผมจะเขียนเส้นเลยตัดเส้น อันนี้จะใช้เป็นเส้นตรงตัวนี้ครับ ต่อเข้าไปที่ตรงนี้สูงเข้าไปใกล้เลย ต่อที่ปลายเส้นมาเลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่ประมาณนี้ หัวตรงนี้นี่นะครับผม space bar แต่ที่ตรงนี้ลากมา ตรงนี้ space bar แต่ที่ตรงนี้นะครับดึงมาเอามาจ้ำใส่ปลายเส้นนี่นะครับปลายเส้นตรงนี้นี่ครับมันก็จะออกเป็นแบบนี้ นี่คือทิศทางที่เราต้องการ ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ปลายเส้นนี้นะครับทำแค่2ส่วนพอทำแค่2ส่วนพอนะครับ ที่เหลือมัน mirror ได้ไม่ใช่อะไรหรอกมัน mirror ได้นะฮะนี่ใส่ตรงปลายเส้นซะนะครับโอเค ผมจะต่อเส้นก่อนนะ fillet กดปุ่ม shift ค้างไว้ 1 2 นะครับ space bar 1 2 space bar 1 2 โอเค จากนั้นก็นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ 6 7 นะครับ ไปที่ isolate object เลือก isolate ซะ มันจะเหลืออยู่ประมาณนี้โอเคนะ รูปแบบง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเดิม แต่ก่อนอื่น <laughs> ต้องดูในเรื่องขององศาก่อน ผมไปที่ hatch คือเก่า นี่นะครับ ก็ span tie นั่นแหละ ผมก็ใช้ตัวนี้จุด เอาจุด ผมเอาจุด18นะ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับ จุด18 enter ไป ผมก็วางก่อนทิศทางนี้ไม่มีปัญหาครับ ใส่เข้าไปได้ แป่งเข้าไป นี่นะครับ enter ไป space bar แต่ทิศทางนี้ นี่นะครับ เวลาเราวางมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ อันเนี้ย ถ้าสมมติว่าผมจะใส่มันก็จะออกมาเป็นทิศทางนี้ น้องๆ ควรไปตั้งองศาก่อน 45 นะครับ วางเข้าไปนะครับ กด เอ้า โทษที โทษที ต้องเป็น 90 สิ นะครับ 45 มันก็เอียงเนาะ เออ นี่นะฮะ ก็กดที่ตรงนี้เข้าไป นี่นะครับ คือดูลาย ดูลาย ดูลายมัน นี่นะครับ ดูลายมัน ถ้าลายมันไม่ใช่ มันจะลงมาข้างล่างหรือมันขึ้นข้างบนเนี่ย น้องๆ เปลี่ยนตัวนี้ อย่างเช่น 180 นี่นะฮะ เอา นี่นะ180ไม่ใช่270 270ดูไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ตัวนี้นะเอาตามนี้เลยก็คลิกปังกด enter ไปนี่นะครับเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้ โอเคจากนั้นก็ ไปเปิดเลยไปเปิดตัวนี้ N นะครับให้มันขึ้นมานะครับคลิกที่ตัวงานนะครับผม mirror เลย นะฮะ ใครที่ไม่อยาก mirror ก็ไม่เป็นไรนะ คือถ้า mirror แล้ว มันยังขัดอยู่น้องๆก็เลือกเอาแบบที่ต้องการนั่นแหละคลิกซ้ายกดปุ่ม no เนี่ยนะฮะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะคลิกที่ตัวนี้ปุ๊บนะผมก็ MI นะครับ mirror อยู่ใส่ <laughs> นะครับ หาจุด center นี่นะครับปังกดปุ่ม no นะครับเนี่ยฮะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่นะครับผม พวกนี้นะครับควรเอาไปใส่ใน จริงๆ layer เนี่ยมันก็จะควรจะอยู่ในส่วนของ layer หลังคาแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปใส่ที่ hatch ก็ได้นะครับก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับประมาณนั้นนะอันนี้น้องๆก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับ นี่นะครับเราจะได้ลวดลายแบบนี้ขึ้นมา เรียบร้อยนะครับอันนี้คือตัวอย่างการใส่ span tile การใส่ลวดลาย hatch ตามที่เราต้องการนะครับไม่ยากเนาะโอเค นะครับที่เหลือน้องๆก็ ลองดูนะครับลองเอา ระดับนะครับพวกอะไรต่างๆมาใส่อันเนี้ยนะครับถ้าใครที่อยากจะดูว่าอยากจะใส่เป็นแบบไหนก็รอชมคลิปวิดีโอตอนถัดไปนะถ้าว่างเดี๋ยวผมก็จะ มาทำใส่เดี๋ยวก็จะเอา ตัวหนังสือพวกนี้มาให้โหลดกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในส่วนของบ้านชั้นเดียวนะครับบ้านชั้นเดียวก็เขียนโมเดลขึ้นมาแล้วก็สร้าง flat shot มาให้น้องๆได้ลองทำตามกันอย่าลืมนะครับฝากอุดหนุน คอร์สเรียนต่างๆนะครับอันนี้เป็นคอร์สเรียน 3D อันนี้ดีมากเป็นบ้าน2ชั้นนะครับผมของเวอร์ชัน2020 มี ไฟล์แบบฝึกหัดมีอะไรต่างๆให้น้องๆเข้าไปศึกษาได้นะครับถ้าเป็น basic พื้นฐานอันนี้แนะนำเลย basic พื้นฐานนะให้เรียนตัว 2D ก่อนนี่นะครับมีรายละเอียดอื่นๆมันจะต่อยอดไปหา 3D นะครับใครมีเวอร์ชัน2019 ก็ใช้ชุดนี้นะครับแนะนำเป็นชุดนี้มีหนังสือของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์ด้วยหรือใครอยากจะซื้อไปอ่านก็ดูได้นะครับ ในนี้ของอาจารย์ภานุพงศ์ มี 3D ด้วยที่ถามกันมาว่าหลักสูตร 3D เนี่ยมีหนังสือไหมหนังสือผมใช้ตัวนี้ครับเวอร์ชัน2015ผมก็ใช้ตัวนี้สอนอยู่ นะครับแล้วก็ใช้ทำเกี่ยวกับโมเดลอื่นๆด้วยนะครับของอาจารย์ภานุพงศ์ค่อนข้างละเอียดนะครับก็จะเป็นชุดนี้ Revit จะเป็นเล่มนี้นะครับใน Lazada แล้วก็ Shopee ก็จะมีใครหาไม่เจอก็ทักได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรฝากอุดหนุนด้วยกันส่วนใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube หรือว่า Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเลยกันนะครับผมเดี๋ยว มาดูกันในวิดีโอตอนถัดไปอย่าลืมโหลดวิดีโอใต้อย่าลืมโหลดแบบฝึกหัด ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ